เป้าหมายและความสำคัญของการตั้งเป้าหมายในการถามพยาน ความรู้ต่างๆที่มาอยู่ในคลิปเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็ได้ได้จากประสบการณ์การทำงานของผมเองที่ว่าความมาเป็นเวลาประมาณสิบปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับการว่าความมาตลอดทั้งชีวิต สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw กันอีกครั้งนะครับก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tip เทคนิคทนายความซึ่งเป็นช่วงที่ผมจะเอาสาระน่ารู้เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับในตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการถามค้านนะครับตอนนี้อาจจะเป็นตอนที่ยาวนิดนึงหากเพื่อนๆฟังจนจบเนี่ยจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเรื่องการถามค้านเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นจุดขายหรือว่าเป็นสิ่งที่ทนายความจะต้องทำอยู่เป็นประจำแล้ววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงเรื่องสำคัญมากในการถามค้านก็คือการตั้งเป้าหมายแล้วก็ความสำคัญของการตั้งเป้าหมายในการถามค้านโดยจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันแบบละเอียดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง srisunglaw กันด้วยนะครับในคลิปแรกตอนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องถามค้านหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยผมเคยได้เกริ่นนำไว้แล้วนะครับว่าการตั้งเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการถามค้านเนี่ยมีความสำคัญมากการถามพยานทุกครั้งจะต้องมีการตั้งเป้าหมายการถามพยานโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์กับรูปคดีแล้วการถามค้านโดยไม่มีเป้าหมายอาจจะทำให้พยานตอบคำถามที่เสียหายแก่ฝ่ายเราหรือเป็นประโยชน์กับรูปคดีฝ่ายตรงข้ามไปอีกดังนั้นจำไว้ว่าก่อนที่จะถามค้านพยานด้วยคำถามไหนก่อนที่จะคิดคำถามค้านคำถามไหนจะต้องมีเป้าหมายอยู่ในใจอยู่เสมอ เป้าหมายมาก่อนคำถามการตั้งเป้าหมายในการถามค้านพยานเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างด้วยกันนะครับข้อแรกคือเมื่อเราทราบเป้าหมายว่าเราจะถามค้านอะไรแล้วเนี่ยไอ้คำถามต่างๆที่ควรจะถามมันจะตามมาเองหากเรามีเป้าหมายข้อสองคือเวลาเราถามพยานอยู่หากเราโดนศาลขัดก็ดีโดนฝ่ายตรงข้ามขัดโต้แย้งก็ดีว่าคำถามนี้คุณถามทำไมไม่เห็นจะเกี่ยวข้องเลยเราก็สามารถอธิบายโต้แย้งได้ตลอดเพราะว่าเรารู้เป้าหมายในการถามคำถามนั้นอยู่แล้วสำหรับข้อที่สามการถามค้านโดยมีเป้าหมายเนี่ยจะไม่ทำให้เราไปเผลอใช้คำถามที่เกิดผลเสียกับเราเองหรือไปเกิดผลดีกับคู่ความฝ่ายตรงข้ามสำหรับเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการถามพยานผมแบ่งออกเป็นสี่ข้อใหญ่ๆด้วยกันข้อแรกคือการถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงข้อที่สองคือการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานข้อที่สามคือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความเจือสมหรือเป็นประโยชน์กับฝ่ายเราและข้อที่สี่คือการถามค้านเพื่อใช้สิทธิ์ในการหักล้างคำพยานแต่ละข้อมีรายละเอียดเนื้อหาเป็นยังไงบ้างไปติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับข้อแรกการถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงการถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงคือการถามค้านถึงเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่พยานอ้างว่ารู้เห็นต่างๆเพื่อจับพิรุธหรือหาช่องทางที่จะถามในข้ออื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปในเรื่องนี้หลวงสัตยุทธชำนาญหรืออาจารย์เปลี่ยนลีลาสอนเคยได้เขียนอธิบายไว้ในหนังสือเรื่องวิชาข้อเท็จจริงซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากผมเลยยกบางส่วนมาให้ฟังนะครับท่านอาจารย์เปลี่ยนลีลาสอนเขาเปรียบเทียบว่าความเท็จเปรียบเสมือนเมล็ดในผลไม้ การที่จะรู้ว่าผลไม้มีเมล็ดหรือเปล่าก็ต้องเอามีดผ่าหากผ่าครั้งแรกยังไม่เจอก็ผ่าสองผ่าสี่ผ่าหกไปเรื่อยๆหากเราผ่าไปแล้วไม่เจอเมล็ดก็แสดงว่าผลไม้นั้นไม่มีเมล็ดซึ่งคำว่าเมล็ดในที่นี้หมายถึงความเท็จนั่นเองมีดในที่นี้ก็หมายถึงการถามค้านอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆว่าการที่ใครจะมาเบิกความว่ารู้เห็นเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันง่ายที่จะพูดนะครับแต่การจะตรวจสอบว่าเขาพูดเรื่องจริงหรือเปล่าเราก็ต้องใช้การถามค้านเปรียบเสมือนมีดในการหาเมล็ดว่าพยานพูดความจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วการถามค้านในข้อนี้คือการถามค้านในรายละเอียดเชิงลึกที่มาของการรู้เห็นรายละเอียดต่างๆที่พยานรู้เห็นเพื่อตรวจสอบว่าพยานพูดเรื่องจริงหรือไม่หากพยานพูดเรื่องจริงคำตอบของพยานมันก็จะสอดคล้องสมเหตุสมผลแต่หากพยานพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยพยานจะเปิดความขัดแย้งมีพิรุธข้อขัดแย้งที่จะทำให้เราถามค้านในข้ออื่นได้อีกต่อไปการถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับมีประโยชน์อย่างแรกคืออาจจะทำให้เราเห็นข้อพิรุธของพยานที่จะถามค้านได้ต่อไปแล้วอย่างที่สองก็อาจจะทำให้พยานเบิกความถึงข้อเท็จจริงส่วนอื่นที่เป็นประโยชน์กับเราที่พยานยังไม่ได้เบิกความเข้ามาซึ่งรายละเอียดของการซักถามพยานที่เรียกว่าการซักถามกระจายข้อเท็จจริงมีหลักโดยคร่าวๆสามประเด็นที่อาจารย์เปลี่ยนลีลาสอนเขียนไว้ในหนังสือซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์และผมก็ใช้เป็นหลักในการทำงานก็คือเรื่องที่มาของข้ออ้างด้วยสภาพของข้ออ้างและก็สิ่งแวดล้อมของข้ออ้างตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่ามีนายกมาเบิกความว่าวันเกิดเหตุข้าพเจ้าเห็นจำเลยในคดีนี้ยิงผู้ตายหากเราไม่ถามอะไรเลยปล่อยให้เขาพูดไปอย่างเงี้ยมันก็น่าเชื่อว่าเขาพูดเรื่องจริงแต่การที่เราจะตรวจสอบว่าเขาพูดเรื่องจริงหรือเปล่าเราต้องซักค้านกระจายข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบรายละเอียดในเรื่องที่เขาพูดว่าเรื่องที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมเราอาจจะไล่ถามตั้งแต่ว่าเหตุใดจึงมาที่เกิดเหตุเดินทางมากับใครเดินทางมาอย่างไรสายตาเป็นยังไงแสงสว่างในที่เกิดเหตุเป็นยังไงระยะใกล้ไกลจากจุดที่เขายืนไปจุดที่เกิดเหตุเป็นยังไงมีอะไรบ้างไหมเห็นเหตุการณ์นานแค่ไหนเห็นเหตุการณ์แล้วทำยังไงเหตุการณ์มีลักษณะเป็นยังไงลำดับเหตุการณ์เป็นยังไงมีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างคนอื่นๆในเหตุการณ์เขาทำยังไงหลังเกิดเหตุเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาคนร้ายเป็นยังไงเสียงพูดขณะเกิดเหตุเป็นยังไงคนร้ายมีตำหนิยังไงยิงปืนกันกี่นัดปืนเป็นลักษณะไหนคนร้ายใส่ชุดยังไงคนร้ายกันมากี่คนอันนี้คือการถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงหากพยานปากเนี่ยเบิกความไปตามความเป็นจริงสิ่งที่เขาพูดมันจะสอดคล้องกับเหตุผลสอดคล้องกับความน่าจะเป็นสอดคล้องกับพยานปากอื่นสอดคล้องกับวัตถุพยานแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเบิกความเท็จเขาไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุแต่เขารับสมอ้างว่ามาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเวลาซักถามถึงรายละเอียดเชิงลึกต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเบิกความขัดแย้งกับเหตุผลข้อเท็จจริงพยานปากอื่นพยานวัตถุพยานเอกสารจนเราสามารถจับพิรุธเขาได้เองดังนั้นสำหรับข้อแรกเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการถามค้านคือการซักถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงตรวจสอบรายละเอียดในคดีเป้าหมายในการถามค้านข้อที่สองคือ การถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยาน การถามค้านข้อที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวหลักเลยที่จะทำให้เราชนะคดีได้ เพราะว่ามันจะทำให้พยานฝ่ายตรงข้ามไม่น่าเชื่อถือข้ออ้างของฝ่ายตรงข้ามฟังไม่ได้เลย การถามค้านพยานในลักษณะเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องวางแผนมาเป็นอย่างดี โดยช่องทางที่เราจะถามค้านทำลายน้ำหนักพยานของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลก่อนข้อมูลเนี่ยอาจจะมาจากพยานหลักฐาน พยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุคลิปเสียง รูปถ่ายต่างๆที่เรามีอยู่ในมือ หรือข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หรือเหตุผลทางวิชาการที่เรามีอยู่ในมือ ที่อาจจะมาจากเนื้อหาจากคำฟ้อง คำให้การ คำคู่ความต่างๆ มาจากการจับพิรุธของพยานตอนที่พยานเบิกความในศาล หรือมาจากการถามค้านกระจายข้อเท็จจริง ทำให้เราเห็นข้อมูลที่จะถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานต่อไป อย่างที่ผมอธิบายไว้ในข้อแรกครับบางทีพอซักถามรายละเอียดอันแรกเนี่ยเหมือนหมัดแย็บ พอหมัดแย็บเสร็จเราเห็นช่องว่างปุ๊บเราก็ต่อยหมัดฮุกก็คือการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักสำหรับตัวอย่างการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลย ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูสักเก้าตัวอย่างนะครับข้อแรกคือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความขัดแย้งกับพยานเอกสาร เอกสารมีข้อความไว้เป็นอย่างนี้ พยานเคยให้การไว้ในคดีอื่นว่าเป็นอย่างนี้ เอกสารราชการที่มีความน่าเชื่อถือมีเป็นอย่างนี้ เราก็ถามเพื่อให้พยานของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเบิกความขัดแย้งกับพยานเอกสาร ซึ่งจะทำให้เขาหมดน้ำหนักความน่าเชื่อถือ อย่างที่สองคือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความขัดแย้งกับพยานวัตถุก็คล้ายๆกับข้อแรกนะครับ แต่เราอาจจะมีคลิปเสียงคลิปวิดีโอรูปภาพ ซึ่งบ่งชี้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างหนึ่ง เราก็ถามเพื่อให้พยานฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเบิกความขัดแย้งกับคลิปเสียงคลิปวิดีโอรูปถ่าย เพื่อทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของเขา ซึ่งประเด็นเรื่องการถามค้านโดยใช้คลิปเสียงคลิปวิดีโอรูปถ่ายเอกสารต่างๆเนี่ยผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ให้ดู หัวใจสำคัญของการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักเรื่องนี้ก็คือต้องไม่ให้พยานได้เห็นคลิปหรือคลิปเสียงคลิปวิดีโอรูปถ่ายเอกสารดังกล่าวก่อน เพราะเขาจะเบิกความเป็นอย่างอื่นได้ เราต้องให้เขาเบิกความไปก่อน แล้วเราค่อยเอาเอกสารหลักฐานมาทำลายน้ำหนักเขาทีหลังสำหรับข้อที่สามนะครับคือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความขัดแย้งกับเหตุผลความน่าจะเป็นเหตุผลความน่าจะเป็นคืออะไร เหตุผลความน่าจะเป็นคือเรื่องสามัญสำนึกหรือ common sense เป็นหลักธรรมดาธรรมชาติที่มันควรจะเป็นเช่นนั้น หากพยานเบิกความกับเหตุผลความน่าจะเป็นหลักธรรมดาธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยความเบิกความของพยานก็จะน่าเชื่อถือ เหตุผลความน่าจะเป็นเช่น บิดามารดาย่อมจะรักบุตร คนที่ทำผิดเมื่อสิ้นเหตุการณ์แล้วก็จะต้องหลบหนี เรื่องที่เกิดมานานแล้วคนจะจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้ คนตกใจจะจำรายละเอียดได้ไม่ค่อยดี ถ้าพยานเบิกความขัดแย้งกับเหตุผลความน่าจะเป็นในข้อสาระสำคัญเนี่ยก็จะทำให้ความเบิกความของพยานไม่น่าเชื่อถือ การถามค้านในประเด็นพวกนี้เราจะต้องคิดอยู่เสมอว่าในเรื่องดังกล่าวเหตุผลความน่าจะเป็นเนี่ยมันเป็นยังไง พยายามถามให้พยานเบิกความขัดแย้งกับเหตุผลความน่าจะเป็น ต่อมาข้อที่สี่คือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความขัดแย้งกับหลักการทางวิทยาศาสตร์หรือหลักทางวิชาการ ในการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานประเด็นนี้เราต้องมีข้อมูลทางวิชาการ หรือว่าเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่ในมือก่อน ตัวอย่างเช่น คนที่ถูกยิงบาดแผลกระสุนเข้าจะเล็กกว่าบาดแผลที่กระสุนออก หรือว่าการตรวจสารเสพติดเนี่ยสามารถตรวจได้ไม่เกินสิบห้าวันหลังจากเสพ หรือคนที่เป็นอัลไซเมอร์ขั้นร้ายแรงจะไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอที่จะทำพินัยกรรม แล้วเราก็จะถามพยานเพื่อให้เบิกความขัดแย้งกับ เหตุผลทางวิทยาศาสตร์หรือเหตุผลของพยานผู้เชี่ยวชาญเช่นบาดแผลอาวุธปืนเนี่ยผู้ตายถูกยิงกระสุนด้านหน้าเล็กกว่ากระสุนด้านหลังหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแสดงว่าผู้ตายถูกยิงจากด้านหน้าเราถามค้านให้พยานเบิกความว่าเห็นคนตายถูกยิงจากด้านหลังแบบนี้พยานก็จะไม่น่าเชื่อถือเลยหรือหลักทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ว่าตรวจยาเสพติดเนี่ยไม่เกินสิบห้าวันเท่านั้นถึงจะตรวจได้แต่พยานเบิกความว่าเสพมาสามเดือนแล้วยังตรวจได้มันก็ไม่น่าเชื่อถือหรือให้พยานเบิกความว่าผู้ตายซึ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์สมองเสื่อมขั้นรุนแรงเนี่ยมีสติสัมปชัญญะในการทำพินัยกรรมก็ทำให้พยานไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเบิกความขัดแย้งกับเหตุผลทางหลักทางวิชาการต่อมาข้อห้าคือการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความขัดแย้งกับพยานปากอื่นการถามค้านในลักษณะนี้ก็จะใช้ที่มาจากการถามค้านในข้อแรกคือการถามค้านกระจายข้อเท็จจริงถามค้านให้พยานเบิกความในรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆแต่จะใช้วิธีว่าแทนที่จะถามพยานคนเดียวเอาคำถามชุดเดียวเนี่ยนะครับไปถามพยานอีกคนหนึ่งที่เป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์เดียวกันถ้าสองคนเบิกความในรายละเอียดไม่ตรงกันพยานนั้นก็จะไม่น่าเชื่อถือซึ่งหลักในการถามค้านพยานคู่เนี่ยถ้าพยานคู่เบิกความสอดคล้องต้องกันในสาระสำคัญมันก็ทำให้พยานน่าเชื่อถือแต่หากพยานคู่สองปากเห็นเหตุการณ์เดียวกันแต่เบิกความขัดแย้งกันในข้อสาระสำคัญของคดีเนี่ยคำเบิกความของพยานก็จะไม่น่าเชื่อถือเลยซึ่งเรื่องนี้ผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคในการถามค้านพยานคู่เดี๋ยวจะเอาลิงก์ขึ้นไว้ให้ดู ข้อที่หกคือการถามค้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานไม่น่าจะจดจำเหตุการณ์ได้เพื่อแสดงให้ศาลเห็นว่าพยานปากนี้ไม่น่าจะจดจำเหตุการณ์ได้หรืออาจจะจดจำมาผิดพลาดตัวอย่างเช่นถามเพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมานานแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นโดยเร็วพยานมีเวลาเห็นเหตุการณ์แค่แป๊บเดียวขณะเห็นเหตุการณ์พยานก็อยู่ในอาการตกใจพยานไม่เคยเห็นเหตุการณ์มาก่อนข้อต่างๆเหล่านี้มันจะทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานลดลงหากทำได้ดีพอพยานปากนั้นก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือเลยข้อเจ็ดคือการถามค้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานไม่น่าจะเห็นเหตุการณ์เลยสิ่งที่บอกว่าพยานเห็นเหตุการณ์น่าจะเป็นความเท็จตัวอย่างเช่นถามให้เห็นวันเกิดเหตุว่าพยานอยู่ที่อื่นถามให้เห็นว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยพยานไม่น่าจะเห็นเหตุการณ์ได้ถามให้เห็นว่าลักษณะของเหตุการณ์เนี่ยมุมที่พยานอยู่ไม่สามารถที่จะเห็นเหตุการณ์ได้ถามค้านให้เห็นว่าแสงไฟในที่เกิดเหตุมึนมืดมากไม่น่าจะมองเห็นผมเคยได้ทำคลิปอธิบายเลยนะครับเรื่องการถามค้านเรื่องแสงไฟที่เกิดเหตุหรือถามค้านให้เห็นว่าพยานอยู่ไกลจากที่เกิดเหตุนะครับข้อที่แปดคือการถามค้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานเป็นคนไม่น่าเชื่อถืออันนี้ไม่ได้ไปถามค้านที่ตัวเนื้อหาแต่ถามค้านทำลายตัวพยานเองนะครับเช่นการถามค้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานเคยมีประวัติไม่น่าเชื่อถือเคยเข้าคุกมาก่อนเคยถูกลงโทษทางวินัยเป็นคนโกหกเป็นอาจินเป็นผู้ทำความผิดประพฤติไม่ดีเคยโกหกศาลในคดีอื่นแล้วก็แพ้คดีอื่นมาแล้วเคยถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเรื่องเบิกความเท็จฟ้องเท็จหรือคดีอื่นที่มันกระทบความน่าเชื่อถือมาก่อนอันนี้ก็จะทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานไปได้ในอีกระดับหนึ่งต่อมาข้อเก้าคือการถามค้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าพยานมีอคติอคติคืออะไรอคติคือสิ่งที่จะบิดเบือนเรื่องให้ผิดไปจากความเป็นจริงอคติเช่นรักโลภโกรธหลงต่างๆเราต้องถามให้เห็นว่าพยานเนี่ยมีอคติทำให้คำเบิกความของพยานไม่น่าเชื่อถือเช่นพยานเป็นญาติกับฝ่ายตรงข้ามพยานมีธุรกิจส่วนได้เสียกับฝ่ายตรงข้าม หรือมีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยหรือมีส่วนได้เสียในผลคดีโดยตรงถ้าฝ่ายตรงข้ามชนะคดีเขาก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยหากฝ่ายเราแพ้คดีเขาจะได้ประโยชน์ไปด้วยแบบนี้นะครับก็จบกันไปสำหรับเก้าข้อในเรื่องของการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานจริงๆแล้วการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เก้าข้ออย่างที่ผมพูดถึงนะครับแต่เรื่องเก้าข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบบ่อยเจอบ่อยแล้วได้ใช้บ่อยในแต่ละรูปคดีมันก็ยังมีวิธีการถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานอีกเยอะเลยขึ้นอยู่กับการพลิกแพลงหรือว่ารูปคดีแต่ละคดีไปแต่เก้าข้อที่ยกมาเป็นเรื่องที่เจอบ่อยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆไว้เป็นไกด์ไลน์ในการทำงานกันนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการถามค้านพยานในข้อที่สามคือถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความเจือสมหรือเป็นประโยชน์กับฝ่ายเราคำว่าเจือสมเนี่ยเราจะพบบ่อยในคำพิพากษามากเลยนะครับคำว่าเจือสมหมายถึงว่ามีเหตุผลสนับสนุนที่สอดคล้องให้น่าเชื่อถือในทางกฎหมายในทางการทำงานของทนายความแล้วคำว่าเจือสมก็หมายความว่าพยานฝ่ายตรงข้ามเบิกความสอดคล้องกับคำของพยานของฝ่ายเราหรือข้อต่อสู้ของฝ่ายเราทั้งนี้จำไว้ว่าเวลาพยานของเราเองหรือตัวความของเราเองเบิกความในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเขาเองเนี่ยแน่นอนว่าน้ำหนักความน่าเชื่อถือมันอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่แต่หากว่าคู่ความฝ่ายตรงข้ามหรือพยานของฝ่ายตรงข้ามเบิกความในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเราหรือเบิกความในเรื่องที่เป็นโทษกับเขาอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากๆเลยเพราะธรรมดาแล้วเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยหากไม่ใช่เรื่องจริงเขาคงไม่อยากจะพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราหรือเป็นโทษกับตัวเขาเองดังนั้นแล้วการถามค้านเพื่อให้พยานฝ่ายตรงข้ามเบิกความเจือสมหรือเบิกความในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราและเป็นโทษกับเขาเองก็จะเป็นประโยชน์กับรูปคดีเป็นอย่างมากนะครับตัวอย่างการถามค้านในลักษณะนี้เช่นการถามค้านเพื่อให้ยอมรับว่าพยานบุคคลของเราเนี่ยเป็นพยานที่น่าเชื่อถือหรือข้อสองการถามค้านเพื่อให้พยานยอมรับเอกสารพยานวัตถุรูปถ่ายคลิปวิดีโอหรือเอกสารหลักฐานต่างๆที่เราจะเอามาสืบเนี่ยว่าถูกต้องตามความเป็นจริงเป็นพยานที่มีความน่าเชื่อถือเหตุการณ์ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดเหตุข้อสามถามค้านเพื่อให้ยอมรับว่าพยานที่เราจะเอามาสืบเนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับหลายๆคนลืมถามในประเด็นนี้คดีความต่างๆเวลาจะพยานฝั่งเรามาสืบก็ไม่ถามค้านฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าไอ้พยานของเราคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องถามให้ฝ่ายตรงข้ามเขายอมรับด้วยว่าพยานเราอยู่ในที่เกิดเหตุพยานปากนั้นก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับข้อสี่คือถามค้านให้เบิกความสอดคล้องข้อต่อสู้ของเราสมมุติเราสู้ว่าคดีครอบครองปรปักษ์ก็ถามค้านเพื่อให้ยอมรับว่าการอยู่เนี่ยเป็นอยู่มาโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่เคยเห็นมาก่อนถ้าเราสู้ว่าป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายก็ต้องถามค้านฝ่ายโจทก์ว่าเฮ้ยตัวผู้ตายเนี่ยก็มีส่วนหาเรื่องก่อนอะไรก่อนคือถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความสอดคล้องกับข้อต่อสู้ของเรานะครับข้อห้าคือถามให้พยานเบิกความสอดคล้องกับคำเบิกความของพยานของฝ่ายเราฝ่ายเราจะเบิกความยังไงถ้าพยานฝ่ายตรงข้ามเบิกความคล้ายคลึงใกล้เคียงหรือสอดคล้องกับพยานฝ่ายเราเนี่ยคำเบิกความของพยานฝ่ายเราก็จะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากเลยข้อหกคือถามค้านให้ยอมรับหลักการทางวิทยาศาสตร์ตามแนวข้อต่อสู้ของเรานะครับก็คล้ายๆกับหลักการทั่วไป ไอการถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความเจือสมกับฝ่ายเราหรือให้สอดคล้องกับข้อต่อสู้ของเรามันก็ไม่ได้มีเท่านี้เหมือนกันนะครับแต่ละรูปคดีก็อาจจะมีการพลิกแพลงไปใช้ได้ในแบบไม่รู้จบเลยแหละแต่ว่าหลักๆที่ผมพูดหกข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบบ่อยก็เลยเอามาเป็น guideline ให้เพื่อนใช้สำหรับการทำงานกันสำหรับเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการถามค้านข้อที่สี่คือการถามค้านเพื่อใช้สิทธิ์ในการหักล้างคำพยานในภายหลังไอ้ตรงเนี้ยอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบเก้า หลักของมันก็มีอยู่ว่าหากเราจะนำสืบพยานหลักฐานของเราเพื่อหักล้างเปลี่ยนแปลงคำของพยานที่เบิกความก่อนเราก็ต้องถามค้านเพื่อให้พยานอธิบายข้อเท็จจริงในประเด็นนั้นเพราะไม่งั้นก็เหมือนกับว่าเรานำสืบภายหลังเราก็นำสืบคนเดียวโดยไม่ให้พยานฝ่ายตรงข้ามอธิบายการถามค้านแบบนี้ไม่ได้หวังผลเหมือนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไม่ได้หวังผลว่าไอ้คำตอบที่ตอบออกมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีเราแต่เราถามเพื่อให้สิทธิ์เขาในการอธิบายก่อนที่เราจะนำสืบหักล้างคำพยานของเขาไอ้ประเด็นเนี้ยผมเคยทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับในเรื่องของการถามค้านเพื่อใช้สิทธิ์ในการนำสืบพยานภายหลังเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องใช้เวลาหรือว่ามีข้อมูลในการอธิบายลองไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปดังกล่าวจะอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกามีข้อเปรียบเทียบมีหลักมีข้อยกเว้นนะครับสรุปแล้ววัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการถามพยานมันก็มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อนะครับถามค้านเพื่อกระจายข้อเท็จจริงถามค้านเพื่อทำลายน้ำหนักพยานให้ไม่น่าเชื่อถือถามค้านเพื่อให้พยานเบิกความเจือสมหรือเป็นประโยชน์กับฝ่ายเราแล้วก็ถามค้านเพื่อใช้สิทธิ์ในการนำสืบหักล้างคำพยานในภายหลังนะครับจำไว้ว่าก่อนถามพยานก่อนคิดคำถามพยานคุณจะต้องตั้งเป้าหมายไว้เสมอว่าคุณถามพยานปากนั้นมีเป้าหมายว่ายังไงผมหวังว่าเนื้อหาคอนเทนต์ที่ได้จากคลิปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทนายสายว่าความทุกๆคนนะครับความรู้ต่างๆที่มาอยู่ในคลิปเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็จะได้กับประสบการณ์การทำงานของผมเองที่ว่าความมาเป็นเวลาประมาณสิบปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับการว่าความมาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็มาจากตำราของอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผู้รับชมนะครับหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ